ผลจากการฝึกอบรมเช่นนี้ทำให้ลูกเสือมีความสามัคคีรู้จักการเสียสละและยังมีความกล้าหาญดังเช่นวีรกรรมของลูกเสือโถฝ้ายบุญเลี้ยงที่ได้ช่วยชีวิตคนตกน้ำไว้นับเป็นความดีความชอบที่ทำให้ได้รับพระราชทานเหรียญราชนิยมจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นครั้งแรก ของการพระราชทานเหรียญราชนิยมแก่ลูกเสืออีกด้วย การส่งเสริมกิจการลูกเสือสยามได้พัฒนาและเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นในเวทีสากล มิตรภาพและความสัมพันธ์ระหว่างกองลูกเสือสยามกับต่างประเทศ เริ่มต้นขึ้นนับตั้งแต่ที่สยามได้ก่อตั้งกิจการลูกเสือราว หกถึงเจ็ด เดือน ข่าวการก่อตั้งลูกเสือสยามก็แพร่กระจายไปยังนานาประเทศ ถึงความทุ่มเทเอาพระราชหฤทัยใส่ของพระเจ้าแผ่นดินสยามในกิจการลูกเสือ มิสเตอร์ซิดนีย์ริเชล ผู้กำกับกองลูกเสือที่แปดของกรุงลอนดอนภาคตะวันออกเฉียงใต้ ได้มีหนังสือกราบบังคมทูลพระกรุณาเชิญพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวให้เป็นองค์อุปถัมภ์และขอพระราชทานนามกองลูกเสือนี้ว่า กองลูกเสือในสมเด็จพระเจ้ากรุงสยามหรือเรียกชื่อย่อว่า เค เอส โอ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชหัตถเลขาพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นไปตามความประสงค์ดังกล่าว
Well, here we have the letter, and it, it's more or less, you know, um, I have got a better copy to show you to you in a second. What he's saying here is that he, he remembers the time that he was in London, and he remembers the founder's father, and then he goes on to say that, you know, that he's got his court artist to design this badge, which we should wear on our shoulder, and we should call ourselves by the title, the King of Siam's Own. And that's basically what King Vajiravudh was saying there.
ต่อมามิสเตอร์ซิดนีย์ริเชล ยังได้ขอพระราชทานใช้ตราช้างเผือกเป็นตราประจำกอง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่เพียงพระราชทานพระบรมราชานุญาตเท่านั้นแต่ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายช่างของราชสำนักสยามวาดภาพช้างเผือกตามลักษณะไทยส่งไปให้เพื่อประโยชน์ในการจัดทำเครื่องหมายประจำกอง ดังนั้นเครื่องหมายประจำกอง เค เอส โอ จึงปรากฏเป็นตราช้างเผือกอันเป็นสัญลักษณ์ของกรุงสยามประทับลงบนธงยูเนียนแจ็ค ซึ่งเป็นธงชาติของสหราชอาณาจักร นับแต่นั้นมา กองลูกเสือในสมเด็จพระเจ้ากรุงสยามนี้ก็ได้ขยายเพิ่มมากขึ้นจนกระทั่งมีการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น The First Barham and Tooting Scout Group แต่ยังคงใช้ตราช้างเผือกเป็นตราประจำกลุ่มสืบมา และใช้ชื่อย่อของกลุ่มว่า เค เอส โอ ซึ่งย่อมาจากคำว่า The King of Siam O ที่ยังคงปรากฏอยู่มานับร้อยปีจนกระทั่งทุกวันนี้
ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า คณะลูกเสือสยามได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกของสมัชชาลูกเสือโลกกลุ่มแรก ซึ่งมีประเทศสมาชิก สามสิบเอ็ด ประเทศ โดยลูกเสือสยามเป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งองค์การลูกเสือโลกด้วย กิจการลูกเสือสยามเจริญรุ่งเรืองมาอย่างต่อเนื่อง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริที่จะส่งเสริมให้เด็กผู้หญิงได้รับการอบรมให้เป็นลูกเสือผู้หญิงบ้าง ให้เป็นผู้มีจิตใจเสียสละ ส่งเสริมความสามัคคีในหมู่คณะ และบำเพ็ญประโยชน์แก่ส่วนรวม ซึ่งได้พระราชทานนามลูกเสือหญิงนี้ว่า เนตรนารี กองเนตรนารีรุ่นแรกเป็นกลุ่มสตรีและเด็กผู้หญิงจากโรงเรียนกุลสตรีวังหลัง แต่ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยจากนั้นมากองเนตรนารีก็ได้แพร่ขยายไปยังโรงเรียนสตรีอื่นๆอีก สี่ถึงห้า แห่ง นับเป็นพระราชดำริในช่วงปลายรัชกาลของพระองค์ที่ได้ทรงร่างข้อบังคับการปกครองคณะเนตรนารีไว้แล้ว แต่ยังไม่ทันได้ประกาศใช้อย่างเป็นทางการ ก็เสด็จสวรรคตเสียก่อน ในปลายปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ภายหลังได้มีการรื้อฟื้นกิจการเนตรนารีขึ้นมาอีกครั้ง โดยสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพนวดี ทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์ นับแต่นั้นมา กิจการเนตรนารีก็ค่อยๆขยายตัวไปอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งทุกวันนี้
ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ยังเป็นปีที่สยามเตรียมจัดงานยิ่งใหญ่หลายงาน ทั้งงานพระราชพิธีเฉลิมฉลองราชสมบัติครบ สิบห้า ปี และงานสมโภชสิริราชสมบัติเสมอด้วยรัชกาลที่สอง งานสยามรัฐพิพิธภัณฑ์ที่สวนลุมพินี รวมถึงการจัดงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติเป็นครั้งแรกในสยามอีกด้วย ทว่า กิจการลูกเสือสยามและเนตรนารีก็ยังเดินหน้าต่อไป โดยหลังจากนั้นสองปีถัดมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวก็มีการจัดงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติขึ้นเป็นครั้งแรกณสวนสรานรม เหล่าบรรดาลูกเสือเนตรนารีและผู้บังคับบัญชาลูกเสือจากทั่วประเทศต่างมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ปัจจุบัน งานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติจัดตามแบบอย่างขององค์การลูกเสือโลก สถานที่จัดงานส่วนใหญ่คือค่ายลูกเสือวชิราวุธอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ผู้ร่วมชุมนุมที่มาจากทั่วประเทศและจากต่างประเทศได้ร่วมกันเสริมสร้างประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้ศิลปะวิทยาการใหม่ๆตลอดจนสร้างมิตรภาพความสามัคคีของผู้ร่วมชุมนุมให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น
กิจการลูกเสือเนี่ยวัตถุประสงค์ที่สำคัญยิ่งนะฮะสามประการเนี่ยผมถือว่าถ้าทุกๆคนเห็นแล้วทุกๆคนระลึกถึงและปฏิบัติได้ในสามประการนี้ผมเชื่อแล้วกันว่าประเทศชาติของเราประเทศไทยของเรานะฮะจะมีแต่ความรักมีแต่ความสามัคคีในส่วนนี้ วัตถุประสงค์สามประการที่ผมอยากกราบเรียนก็คือประการแรกก็คือเป็นการวัตถุประสงค์ที่ส่งเสริมสร้างลักษณะนิสัยนะฮะของคนทุกคนที่จะมาเป็นลูกเสือนะครับวัตถุประการที่สองก็คือในเรื่องของการสร้างความเป็นพลเมืองคือความเป็นพลเมืองในตรงนี้ก็คือ คนทุกคนในประเทศไทยจะต้องเป็นคนดีมีคุณภาพซึ่งส่วนนี้ผมถือว่ามีความมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการเพิ่มสมรรถนะทางใจทางกายทางศีลธรรม ใครก็ตามที่เข้ามาอยู่ในลูกเสือเนี่ยนะฮะผมอยากกราบเรียนเช่นที่ผมเรียนว่าวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือในเรื่องการเสริมสร้างลักษณะนิสัยเนี่ย ลูกเสือทุกคนเนี่ย ตั้งแต่สมัยคุณปู่ผมคุณพ่อผมมาที่ตัวผมน้องๆผมมาจนถึงลูกๆหลานๆเนี่ยในเรื่องของลักษณะนิสัยเนี่ยลูกเสือเรามีค่อนข้างชัดก็คือในเรื่องของกฎลูกเสือ สิบข้อนะครับซึ่งกฎลูกเสือสิบข้อเนี่ยนะครับจะจะมีความหมายกับลูกเสือทุกคนถ้าใครเป็นลูกเสือเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามกฎของลูกเสือสิบข้อได้เช่นความเมตตากรุณาต่อสัตว์เช่นการเชื่อฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชานะครับหรือเรื่องของความจงรักภักดีต่อชาติเรื่องของการช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่ออันนั้นคือคุณลักษณะนิสัยที่เด็กและเยาวชนเนี่ยควรจะมีเพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาอยู่ลูกเสือปั๊บเนี่ยจะมีสิบข้อนี้เป็นเป็นเครื่องหมายเป็นข้อเตือนใจของลูกเสือทุกคนนะฮะซึ่งผมถือว่าตรงนี้เป็นเป็นเป็นส่วนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของลักษณะนิสัยของของเด็กและเยาวชนนะฮะส่วนข้อที่สองที่ผมพูดถึงเรื่องของลูกเสือนี่คือการสร้างศึกษาเพื่อความเป็นพลเมืองเนี่ยนะครับการการการสร้างการศึกษาเพื่อความเป็นพลเมืองเนี่ยเขาบอกว่าคนที่จะลูกเสือจะช่วยให้ความเป็นพลเมืองเกิดขึ้นได้เนี่ยลูกเสือจะต้องเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ คำว่ามนุษย์ที่สมบูรณ์ก็คือต้องสมบูรณ์ทั้งทางด้านกาย ทางด้านจิตใจ นะทางด้านอารมณ์ และก็ด้านสติปัญญา สังคมไทยส่วนใหญ่นี่เราจะเน้นเรื่องสติปัญญาถ้าส่วนใหญ่โอ้ยคนเก่งได้ สามจุดศูนย์ศูนย์ ได้ สี่จุดศูนย์ นี่เก่งมากแต่คนเหล่านั้นบางครั้งเนี่ยเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเรื่องของสุขภาพกายเรื่องของการเคารพกฎกติกาเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเราค่อนข้างขาดแต่ลูกเสือจะสามารถช่วยเสริมได้ในเรื่องของความเป็นมนุษย์สมบูรณ์ตรงนี้อีกส่วนหนึ่งในของการศึกษาเพื่อความเป็นพลเมืองในอีกข้อหนึ่งก็คือว่า ลูกเสือนี่จะสร้างในเรื่องของ การมีจิตสาธารณะ จิตสาธารณะนี่จะก็จะไปสอดคล้องกับคำปฏิญาณลูกเสือที่ว่า ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อเพราะฉะนั้น การศึกษาความพลเมืองคือเราพยายามจะทำยังไงให้ทุกคนมีจิตสำนึกสาธารณะทำยังไงให้ทุกคนได้ได้ให้กับสาธารณะ และสิ่งที่สำคัญยิ่งก็คือการศึกษาเพื่อความพลเมืองก็คือ เราจะทำอย่างไรให้เขามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการกระทำความดี นั้นลูกเสือทุกคนเราจะถูกฝึกให้เขามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะกระทำความดีโดยผ่านกิจกรรมเรื่องบำเพ็ญประโยชน์กิจกรรมต่อสู้กิจกรรมค่ายพักแรมกิจกรรมเดินทางไกลอะไรต่างๆเหล่านี้เราพยายามจะเสริมสร้างเขาในส่วนในส่วนตรงนี้นั่นคือวัตถุประสงค์ข้อสองนะครับข้อสามก็คือในเรื่องของสมรรถนะทางกายใจศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่เป็นส่วนที่สอดคล้องกันในในส่วนนี้นะฮะนั่นนั่นคือนั่นแหละฮะคือส่วนที่เป็น ปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ในวันนี้ เป็นที่ประจักษ์ชัดว่า กิจการลูกเสือไทยเติบโตและก้าวหน้าไปมากสมดังพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงมุ่งหวังให้เยาวชนที่ได้ฝึกฝนเป็นลูกเสือทุกคน รู้สำนึกในความรักชาติบ้านเมืองและเกิดความสามัคคีในหมู่คณะ อีกทั้งได้บ่มเพาะให้เยาวชนมีความเข้มแข็งเก่งกล้าสามารถ ได้เรียนรู้วิชาลูกเสือที่มีมาแต่ครั้งอดีต ลูกเสือจึงนับเป็นเครื่องหมายของเยาวชนที่มีคุณภาพ พร้อมเสียสละอุทิศตนเป็นกำลังสำคัญของชาติ
วันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นวันครบรอบร้อยปีกิจการลูกเสือไทย ซึ่งได้พัฒนาสู่ความเจริญก้าวหน้าเป็นลำดับ และเหนือสิ่งอื่นใด ก็คือการที่เยาวชนของประเทศได้รับการบ่มเพาะปลุกจิตสำนึกของพลเมือง ด้วยพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงริเริ่มกิจการลูกเสือไทยขึ้นเมื่อร้อยปีที่ผ่านมาครับ
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริสถาปนากองลูกเสือ Siam ด้วยพระราชประสงค์ให้เยาวชนของชาติมีความรู้สึกรักชาติและมีสำนึกในความเป็นพลเมืองที่ดี การซ้อมรบของกองลูกเสือตั้งแต่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจัดขึ้นที่ค่ายหลวงบ้านไร่ซึ่งปัจจุบันอยู่ในเขตอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีซึ่งพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทอดพระเนตรและทรงร่วมประลองยุทธเสือป่าและลูกเสือด้วยหลายครั้ง และนี่คือพระเก้าอี้ที่พระองค์ประทับเพื่อทอดพระเนตรการซ้อมรบเมื่อพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปที่ค่ายหลวงบ้านไร่และต่อมารัฐบาลได้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวขณะประทับทอดพระเนตรการซ้อมประลองยุทธและประดิษฐานไว้ที่ค่ายหลวงบ้านไร่สืบมา ค่ายหลวงบ้านไร่แห่งนี้ถือเป็นค่ายลูกเสือแห่งแรกของประเทศและจากเมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้วจนถึงวันนี้การฝึกซ้อมของลูกเสือก็ยังจัดขึ้นที่ค่ายหลวงบ้านไร่เพื่อสืบสานแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวสืบมา